ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ LEO'GAMER เช่นเคย โอ้เย่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปลงแรงจัดอันดับ กันนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราพาไปลงแรงจัดอันดับนะครับ ของรางวัลจัดอันดับมีตามนี้เลยนะครับผม ถ้าเป็นบทโดดร่ม ถ้าเป็นบทโดดร่มรู้นะครับว่ามีตัวละครนะครับผม ตัวละครตามนี้เลยนะครับ จะได้เป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับผม ตอนนี้ผม อ่าอยู่ขั้นไหนละ <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลยแหละทุกคนเอ้ย ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดันให้ถึงเองนะครับ มาถ้าพร้อมแล้ว ลุยลุยลุยกันเลย เรามาดูกันว่าเราจะรอดหรือเราจะ ล่วง ขออย่าตึงแล้วกันนะครับ ช่วงเช้า <laughs> อันนี้เช้าเช้าเลยอัดคลิป โอ้โห นานนี้อีกแล้วเหรอ <laughs> โอ้โห ฝั่งจตูโคตรเท่ Let's go เก็บตัวคว้างระเบิด คว้างระเบิดไปแล้ว อุ้ย ไม่โดน ไม่โดนก็ยิงเอาก็ได้ หัวแตกไปดิ <laughs> อุ้ย อุ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว ไม่มีเพื่อนเราตายแล้วเนี่ย เออ ทำไมเราไม่กดยิงเมื่อกี้วะ งงเหมือนกัน เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย อย่ายิง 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 โอ้โห ดีดีดี เอ้ย สาบานว่าไม่เห็นเรา สาบานนะว่าเมื่อกี้ไม่เห็น อุ้ยเกือบเก็บสองเอ้ยเก็บสองมาเมื่อกี้ โคตรฟุก ไปเพื่อน go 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 ปู เฮ้ย อันนี้ <laughs> เฮ้ย เอ๊ะ เอ้ยโดนว่ะ sniper เหรอฮะฮะฮะ โอ้โหยิงคมเกิน ยิงคมนักใช่ไหมฮะฮะฮะ ทำไมเพื่อนเราตายรัวๆเลยวะ เฮ้ย เกินไปท่านอิม เกินไป เอ้ยจัดการมันเพื่อน สวย ต้องเจอเฮ้ย หุยหุยหุยเกือบเกือบ วู้ เปลี่ยนฝั่งครับผม เกือบไปรอดแล้วไป คือถ้าเราอยู่ฝั่งนู้นล่ะเราจะได้เปรียบคือเราจะขว้างระเบิดตอนไหนก็ได้นะครับ เฮ้ยโดน โดนแต่ไม่ตาย อุ้ย ไปดิ หัวแตก มาดิ มาดิ มาดิครับมาดิครับ กระสุนจะหมดแล้ว เปลี่ยนใช้ปืนพกมั่งดีกว่า เฮ้ย ว่าไงว่าไงวัยรุ่น รัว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  เฮ้ย ว้าวชนะ สุดยอดไปเลย เอ็ม วี พี อีกแล้ว <laughs> พกก็สู้ได้แล้วเว้ยนี่นี่เก็บไปดิ <laughs> มาเดี๋ยวเราพาไปดูอีกบทหนึ่งนะครับผมบท โดดร่มลงแรง เอากดไลค์ไป ไปเราไปโดดร่มกัน ขอรับกิจกรรมก่อนแล้วกันเฮ้ย คืออะไรอ่ะ skin หรอหรือว่าปืน skin โอ้ อยากได้ปืนมากกว่าตอนนี้ ไปโดดร่มโดดร่มมันจะนานเปล่าวะ เออไม่รู้ลองดู <laughs> โดดร่มหรืออะไรวะ ไม่ใช่โดดร่มดิ ไม่เป็นไรไม่โดดร่มก็ได้โดดร่มไว้ อี พี หน้านะกันนะครับ อี พี ที่ห้า เอาไว้ อี พี ที่ห้าโดดร่ม เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดู แล้วใครเปิดไมค์ในทีมอ่ะ ขออนุญาตปิดไมค์นะครับผม ทำไมเพื่อนไปฝั่งนู้นวะ อยู่ไหนกันเอ่ยจ๊ะ เอ เหมือนได้ยินเสียง เหมือนได้ยินเสียง โอ้โหเลือดเหลือหนึ่งหลอด แต่เราก็รอดมาได้ โอ้โหวิ่งโคตรไว
Niggas in my grill tryna phase me.
เอ๊ะ ครับ <laughs> เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยอะไรวะ เธอชอบเธอชอบบอเธอชอบบอเชื่อ ได้ยินเสียงเหมือน เอ๊ะนั่นไงว่าแล้ว นั่นแน่มีปลาบอลล่อ มีปลามา อะไรอะไรจะเล่นบีดเหรอฮะ จะเล่นบีดเหรอ <laughs> ไม่ขนาดมือ ไม่ขนาดมือพี่หรอก ไม่ขนาด หลบดิรอเลย นั่นแน่มีปลาระเบิดมา เฮ้ย ชิบหาย ชิบไอ้นี่อีกแล้ว อะไรวะทุกคนปืนมีไม่เล่นเล่นบีดโอ้ ไหนแก้แค้นต้องแก้แค้น ดูถูกเกินไปแล้ว แบบนี้มาเล่นมีดดูถูกเราชัดๆ กระโดดทำไมจิงโจ้เหรอฮะกระโดดนะฮะ ฮึ ฮึฮึหัวแตก มา ปังนี่ วู้ ไอ้นี่ เฮ้ย มันมาจากไหนทุกคน มันมาจากไหนทุกคน ไปไหนจ๊ะ เจ๊เอ๋ เฮ้ยเหี้ยตกใจ ยิงมัน ไม่ยิงไม่ตายเลยทำไมยิงกันไม่ตาย ฮะ เอองงนะเนี่ยงงกับเพื่อนตัวเอง ฝั่งนู้นเหรอ ขนาดต่อให้ยิงให้ก่อนนะเนี่ย วู้ วืบปุ๊บ ใครเรียกสุนัข เพื่อนเหลืออีกคิวเดียว เหลืออีกคิวเดียว เหลืออีกคิวเดียว คิวเดียว ปู้สุดยอด เอ็ม วี พี อีกแล้วอ่ะ <laughs> ก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างครับ <laughs> ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกัน อี พี ที่ ห้าสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ